สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราแล้วนะครับอีซูซุเมโทรงามวงศ์วานนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่องของอีซูซุเมโทรงามวงศ์วานนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพา
ค่ะ
ลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูรถทำเงินคันนี้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นี่สำหรับ
ค่ะ กระแสมาแรง ตอนนี้กระแสกำลังแรงเลยค่ะ
ใช่ใช่นะครับอ่ะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเอ่อเป็นรุ่นที่เราใช้สำหรับบรรทุกของนะครับขนของส่งสินค้า
ใช่ ค่ะใช่เป็นรถทำเงินเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ
ใช่
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลย
เดี๋ยว ทาง คุณโบนะฮะเดี๋ยวแจ้งนิดนึงว่ารถรุ่นนี้เป็นรุ่นไหนอ่านะครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวตามมาดูนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Space Cab นะคะตัวนี้จะเป็น
สเปคครับ
Space Cab เกรด S นะคะ
เกรด S
ค่ะ
อ่านะครับ
ตัวนี้เดี๋ยวลองมาดูแบบเดิมๆเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราดูภายนอกก่อนอ่ามันมีอะไรให้กับลูกค้าบ้าง
ตัวนี้ อ่า ภายนอกตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นสีเทาอยู่แล้วนะคะ ส่วนไฟด้านหน้าตัวนี้จะเป็น
อ่า
multi reflector นะคะแล้วก็จะ
อ่า ไฟเลี้ยวเราจะอยู่ด้านหน้า
ใช่ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านหน้านะคะ
อ่านะครับ
ดูรอบๆรถเลยนะคะสำหรับตัวนี้
อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านข้าง
ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะเหล็กตัวนี้ สิบห้านิ้ว
อ่าล้อกระทะต้องบอกก่อนว่าเราใช้สำหรับในการบรรทุกของนะครับต้องบอกก่อนว่าทน
เหมาะ การบรรทุกใช่ก็เลย ความแข็งแรงทนทานค่ะ
นะครับทนทานแน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยวเรา
ตัวนี้จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ เป็นล้อแม็กสิบเป็นล้อกระทะเหล็ก
ทางบิดโซน
สิบห้า นิ้ว ค่ะ มาดูรอบๆตัวรถกันนะคะสำหรับคันนี้ อ่า
นะครับ
คันนี้เราก็จะมีใส่หลังคาให้กับลูกค้าด้วย
อ่านะครับ
นะคะ
ต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะฮะความสูงของหลังคาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเหมาะสำหรับการใช้งานนะครับสำหรับ
ตัว ค่ะใช่
ลูกค้าที่จะไปขนส่งตอนนี้เลยนะครับก็คือสองเมตรสิบจากพื้นกระบะนะครับ
ใช่ ตัวนี้ขายดีมากเลย ตอนนี้ลูกค้าที่ทำเกี่ยวกับโลจิสติกนะคะ
อ่า
ขนของพวกเคอรี่ พวก flatbed พวกนี้นะคะ
อ่านะครับ
ตอนนี้เป็นที่นิยมเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูในกระบะกันดีกว่านะครับว่าพอเราใส่ตู้แล้วเนี่ย
ค่ะ ใช่
ปริมาตรในการบรรทุกหรือว่า
คันนี้ตู้ความสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
อ่า
ตัวนี้
ก็ต้องบอกก่อนว่าอยู่ที่สองเมตรสิบนะครับ
ตัวนี้
อ่าอันนี้เป็นสเปคทั่วไปเลยนะครับเห็นไหมฮะ
โอ้ ภายในก็จะกว้างแบบนี้เลยเนาะ
ภายในนะฮะเรามีการระบุ เอ่อบุในส่วนของ ไม้อัดไปด้วยนะครับเพื่อป้องกันเวลาเรา
ค่ะ
เอ่อบรรทุกของนะครับเพื่อไม่ให้เอ่อตัวสินค้าเนี่ยมันเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะมันโดนบริเวณด้านข้างของตัวอลูมิเนียมภายในนะครับก็ จะเพิ่มในเรื่องของเขาเรียกอะไรอ่ะยืดอายุการใช้งานนะครับของตัวหลังคาไปด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
คันนี้เราก็จะมีการใส่ในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันนะครับ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะในกระบะไม่ให้มันเป็นรอยนะครับแล้วก็เราจะมีในส่วนของตัว
ค่ะ
ด้านในบริเวณหลังคานะครับซึ่งเราสามารถที่จะ วางของได้อีก
ค่ะ
อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวกล้องกล้องเราซูมเข้าไปก็ได้
ได้ ตัวนี้ความสูงอ่าลองขึ้นไปดูไหม
นะครับสองเมตรสิบ
ลองขึ้นไปดูไหม
อ่าสองเมตรสิบ
อ่า
อ่าเดี๋ยวลองขึ้นไปดูก็ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะคะขึ้นยังไงเอ่ย
อ่าก็ต้องไอ้นี่นิดนึง
ปึ๊บอ่าอย่างนี้เลย
อ่าเห็นไหมฮะ
นี่ค่ะตัวนี้ความสูงประมาณนี้
ใช่ ความสูงประมาณนี้
นะคะยังเหลือพื้นที่สำหรับขนของตัวนี้จะขนของได้ค่อนข้างเยอะเลย
อ่าเดี๋ยวให้ทางคุณโบ ดูด้านในนิดนึงสามารถวางของได้ไหมเอ่ย
นะคะ ตัวนี้สามารถวางของได้ด้วยนะคะ
วางของได้นะ วางของได้ด้วยนะครับ
ใช่บรรทุกได้เยอะเลยค่ะคันนี้บรรทุกน้ำหนักได้ประมาณสองตัน
ใช่
นะคะ ก็แต่งให้เสร็จแบบนี้เลยพร้อมเลย
ครับ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวลองมาดูนะฮะบริเวณด้านหลังนะครับของตัวหลังคานะครับเมื่อกี้เราเห็นแวบๆนะครับ
ใช่
ตัวเนี้ยมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งว่า มันจะมีทั้งหมดสองกร
เดี๋ยวฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อน
นะครับอ่าสองกรเนี่ย ข้อดีของมันเลยก็คือว่า
อ่า
เอ่อ
มันจะล็อกได้แข็งแรงกว่า
อ่ะลองล็อกตรงนี้ก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวเราเปิดตรงนี้ก่อน
วิธีการปิดนะคะอ่าดู
ถ้าตัวสองกรเนี่ยต้องบอกกันว่าในเรื่องของความแน่นหนานะฮะหรือว่า เอ่อเวลาเราปิดเนี่ย มันจะแน่นมากนะครับมันก็จะช่วย safety แล้วก็ เพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยนะครับในการบรรทุกสินค้านะครับอ่าเดี๋ยวเราดูได้เลยให้กล้องดู
ค่ะ ก็จะมีไฟ
อ่าเรามีไฟฉุกเฉินให้ด้วยนะครับเวลาถอยหลังเราก็จะมีไฟติด
มีไฟฉุกเฉินให้ด้วย
นะครับตัว
ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวกล้องมาด้านนี้ก็ได้ครับตัวอลูมิเนียมเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าระบุให้อย่างดีนะครับ
ใช่ ตัวนี้หนา อลูมิเนียมหนานะคะ
หนามากนะครับตัวนี้อลูมิเนียมเนี่ยน่าจะประมาณ เอ่อยี่สิบสามได้นะครับอยู่ประมาณยี่สิบสามได้
ยี่สิบห้า ยี่สิบสามหรือยี่สิบ
นะครับ
ค่ะ
อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับว่าจะอเนกประสงค์ขนาดไหน
ค่ะ
นะครับอ่า
เนี่ย
เห็นไหมฮะ อเนกประสงค์จริงๆต้องบอกก่อนว่าสามารถบรรทุกของได้นะครับสามารถที่จะบรรทุกคนได้นะครับ
ค่ะด้านหลังก็สามารถนั่งได้ด้วย
อ่า
ในช่วงของช่องแคป
อ่าตัวเนี้ยเอ่อสเปคแคป หนึ่งจุดเก้า ตัว เอส ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าตัวเนี้ยมันจะมาพร้อมกับ เอ่อตัววิทยุให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็น
ค่ะ
power ตัวนี้จะเป็น
กระจกเป็นไฟฟ้าให้ด้วย
อ่ากระจกไฟฟ้าด้วยแล้วก็เกียร์เนี่ยก็คือจะเป็นเกียร์เกียร์เอ่อตัวทั้งหมดก็คือมีหกเกียร์
อ่า เป็นไฟฟ้าให้ด้วย หกอ่า
นะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ อันสุดท้ายเลยนะครับเดี๋ยวกล้องจับนิดนึงนะครับต้องบอกกันว่าอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับรถที่ใช้งานในการบรรทุกคันนี้เรามีเสริมแหนบให้ลูกค้าด้วยนะครับบรรทุกอยู่ประมาณสามตันนะครับต้องพร้อมใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ทางคุณโบนะครับแจ้งในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ แคมเปญ
แคมเปญเลยนะครับว่าตอนนี้คันนี้
โอเค
เราจัดแคมเปญอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยว
ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ
ใช้เงินดาวอ่าครับผม
อ่าสำหรับรุ่นนี้ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ ลูกค้าสามารถใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะได้แบบนี้เลยนะคะ
อ่า ครับ
จะได้ทุกอย่างแบบนี้เลย
ใช้เงินหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยพร้อมใช้งาน
ค่ะ ค่ะ พร้อมใช้งาน
นะครับ อ่ วันนี้นะครับ
คือลูกค้าออกไปนี่คือไม่ต้องไปทำอะไรละคือขับไปแล้ววิ่งงานได้เลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะ
อ่าพร้อมใช้ได้เลยนะครับยังไงก็
ขอฝาก
ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อมาที่เรานะครับ
ค่ะ
เพจเดี๋ยวฝากนิดนึงเพจอีซูซุเมโทรงามวงศ์วานนะครับ ตั้งอยู่ถนน
ใช่ค่ะ
งามวงศ์วานนะครับ ใกล้สี่แยกพงเพชรนะครับ ยังไงวันนี้ก็เราสองคนนะครับผมนิรุตนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็โบนะคะ
ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงวันนี้ผมฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย